ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ แบบใหม่ที่ปังสุดๆ ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต แบบประกันเมืองไทย เฟล็กซี่ โพรเทคชั่น เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ ที่ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง ครอบคลุมทั้งชีวิตและสุขภาพ ครบจบในกรมธรรม์เดียว จุดเด่นของแบบประกันนี้คือ เป็นประกันชีวิตที่ครอบคลุมทั้งชีวิตและสุขภาพ เพราะประกันชีวิตปกติแล้วจะคุ้มครองแค่การเสียชีวิตเท่านั้นค่ะ แต่แบบประกันเมืองไทย เฟล็กซี่ โพรเทคชั่น เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ สามารถปรับเปลี่ยนวงเงินความคุ้มครองชีวิต มาเป็นวงเงินค่ารักษาพยาบาลได้ หลังอายุ หกสิบห้า ปี และยังใส่เบี้ยคงที่ไม่ปรับเพิ่มตามอายุเหมือนแบบประกันชีวิตทั่วไปเลยค่ะ คุ้มครองไปถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี แต่จ่ายเบี้ยแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพ ก็ต้องจ่ายเบี้ยปีต่อปี หยุดส่งเบี้ยไม่ได้ และเบี้ยก็ยังปรับตามอายุอีกด้วยค่ะ และยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อปีอีกด้วยค่ะ ส่วนของเงื่อนไขของแบบประกันสำหรับแบบประกันเมืองไทย เฟล็กซี่ โพรเทคชั่น เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ นี้ เรารับทำประกันตั้งแต่อายุ สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะ เลือกทำทุนประกันชีวิตได้ตั้งแต่ ห้าแสน บาทถึง ห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งลูกค้าหนึ่งคนสามารถทำหลายกรมธรรม์ได้นะคะ แต่ทุกเล่มรวมกันต้องไม่เกิน ห้า ล้านบาทต่อคนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการทำประกันต้องพิจารณาสุขภาพของลูกค้าด้วยนะคะ และยังสามารถทำสัญญาเพิ่มเติมแนบท้ายประกันชีวิตได้เหมือนประกันชีวิตแบบอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ โรคร้ายแรงทำเพิ่มเติมได้หมดเลยค่ะ
มาดูผลประโยชน์ความคุ้มครองของแบบประกันนี้ค่ะ แบบประกันนี้จะส่งเบี้ยประกัน ยี่สิบ ปี เบี้ยคงที่ตลอดสัญญา และให้ความคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี โดยความคุ้มครองจะแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลาค่ะ ช่วงแรกคืออายุที่เริ่มรับทำประกันถึงอายุ หกสิบสี่ ปี ช่วงนี้จะคุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีเท่านั้น เหมือนประกันชีวิตทั่วๆไปค่ะ ซึ่งเสียชีวิตตอนไหนก็แล้วแต่จะเสียชีวิตตั้งแต่ปีแรก หรือเสียชีวิตตอนอายุ หกสิบสี่ ปีก็ตาม บริษัทจะจ่ายให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิตค่ะ และช่วงที่ สอง ช่วงอายุ หกสิบห้า ปีเป็นต้นไป จะคุ้มครอง สอง กรณีค่ะ คือประกันชีวิตแบบปกติที่คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณีแบบช่วงแรกเลยค่ะ แต่เพิ่มเติมมาคือ สามารถเปลี่ยนวงเงินความคุ้มครองชีวิตมาเป็นค่ารักษาพยาบาล ซึ่งเบิกได้ทั้งแบบที่เป็น โอ พี ดี และ ไอ พี ดี เลยค่ะ จ่ายตามจริง เบิกได้ตามบิลใบเสร็จเลยนะคะ แล้วก็แฟกเคลมได้ด้วยค่ะ แต่แต่แต่มีดอกจันนะคะ ว่าทั้งสองกรณีนี้ไม่ใช่ว่าได้วงเงินค่ารักษา หนึ่ง ล้าน แล้วเสียชีวิตอีก หนึ่ง ล้านนะคะ แต่ว่าใช้วงเงินเดียวกันค่ะ เช่น ถ้าเบิกเป็นค่ารักษาไปแล้ว หกแสน บาท แล้วเกิดเสียชีวิตจะได้รับ สี่แสน บาท หักไป หกแสน ค่ะ และกรณีอยู่ครบสัญญาอายุ เก้าสิบเก้า ปี จะจ่ายให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิตค่ะ หรือถ้ามีการเบิกค่ารักษาไปแล้ว ก็จะหักส่วนนั้นไป เช่น เบิกค่ารักษาไป หกแสน ตอนครบสัญญาจะได้รับ สี่แสน บาทค่ะ
ให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น มาดูตัวอย่างผู้หญิงอายุ สามสิบ ปีกันค่ะ สมมุติเป็น สาม กรณีนะคะ คือ หนึ่ง ไม่ทำประกันเลย สอง ทำประกันชีวิตตลอดชีพแบบ Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ เบี้ย เจ็ดหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทต่อปี ทำทุนประกันชีวิต ห้า ล้าน และสุดท้ายทำ Flexi Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ เบี้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อปี ทำทุน ห้า ล้าน ซึ่งแบบที่ สอง และ สาม นี้ส่งเบี้ย ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเหมือนกันค่ะ ช่วงอายุก่อน หกสิบห้า ปี ถ้าไม่มีประกัน เจ็บป่วยก็ต้องจ่ายเอง หรือเบิกสวัสดิการ และถ้าเสียชีวิตก็ไปแบบศูนย์เปล่า ไม่มีมรดก ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลังเลย ส่วนกรณีทำประกันชีวิตไว้ แต่ไม่ได้ทำประกันสุขภาพ ดังนั้นเจ็บป่วยก็ยังต้องจ่ายเอง หรือเบิกสวัสดิการที่มีอยู่ แต่ถ้าหากต้องจากไป คนข้างหลังจะได้รับเงิน ห้า ล้านบาท ไว้จัดการชีวิตหลังจากนั้นได้ ช่วงอายุ หกสิบห้าถึงเก้าสิบแปด ปี ถ้าไม่มีประกันก็เหมือนเดิมค่ะ ป่วยจ่ายเอง เสียชีวิตก็ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลัง ส่วนทำประกันชีวิตแบบ Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ เจ็บป่วยจ่ายเอง เสียชีวิตได้ ห้า ล้าน แต่ที่สุดคือทำ Flexi Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ เจ็บป่วยเบิกประกันได้ เสียชีวิตก็ได้เงินประกันด้วย และอายุ เก้าสิบเก้า ปี ถ้าไม่มีประกันก็ว่างเปล่าเช่นเดิมค่ะ ส่วนคนทำประกันก็ได้เงินก้อนไปค่ะ ห้า ล้าน หรือทำแบบ Flexi Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ แล้วเบิกค่ารักษาไปบางส่วนก็ได้ส่วนที่เหลือไปค่ะ เห็นไหมคะ ทำประกันดีกว่าไม่ทำ และทำแบบ Flexi Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ ก็ดีกว่าประกันชีวิตแบบทั่วๆไป เพราะเกษียณอายุแล้วเราเอาเงินประกันมาเป็นค่ารักษาได้ด้วย จะตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากทำประกัน แต่ก็อยากเอามาเงินออกมาใช้ยามฉุกเฉินอย่างเจ็บป่วยด้วยนั่นเองค่ะ หากสนใจทำติดต่อตัวแทนได้ทาง ไลน์ ไอ ดี แอท เอ จุด เอ็ม ที แอล นะคะ